ครับ Hard Reset Redmi อะไรนี่ 8A หรือเปล่า Number Modem M190 อะไรเนี่ยมาเลยเสียเวลา <coughs> ปิดเครื่องก่อนครับ อันนี้อาการมาลูกค้า ลืมรหัสล็อกหน้าจอนะครับผม ลองดูครับเลยลองเอามา อัพลง YouTube ดูครับเผื่อมีประโยชน์สำหรับท่าน กดปุ่มเพิ่มเสียง ปุ๊บค้างไว้แล้วก็กดปุ่มเปิดพร้อมกันนะครับปุ๊บกดพร้อมกันเลยปุ๊บพอมันสั่นตืดก็ปล่อยมือ สั่นปึ๊ดก็ปล่อยแล้วก็รอ รอสักครู่ มาแล้วเราก็นี่ครับ Wipe Data Wipe ก็ เลื่อนลูกศรลดลงมาแล้วก็กดปุ่ม power ปึ๊บเปิด นี่ลบทั้งหมดไหมก็จะถามลบทั้งหมดก็เราก็ลบทั้งหมดเลย Wipe all data ปึ๊บ <coughs> เขาก็เน้นย้ำอีกทีนึง confirm ปึ๊บนี่ แค่นี้ก็ ล้างหมดแล้วแต่อย่าลืมเอาเมลเอาอะไรออกนะครับผม